มันแต่ส้มสวยเว้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนจะมาย้อมผมกัน ใช่ไหม
ใช่
คือทำไมถึงมาย้อมผมก็เหตุผลเพราะ
อยากสวย
ดูดูดูคนดำ ดูคนดำ
ไม่ไหวแล้ว
คือเรา คือเราแบบว่าคนดำเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกคน
เดี๋ยวระวัง
คือเหมือนว่าเราอะ จากมาย้อมมานานมาก แล้วร้านที่เราเลือกคือร้านอะไร
Rapi rabi ค่ะ
ใช่ คือเราเห็นมานานมาก
สปอนได้ไหม
เออเขาสปอนได้ไหมไม่ได้สปอนนะ คือแบบว่าทุกความยาวมัน พันห้า คือตอนเนี้ยนะเราเดินเข้ามาในซอยทองหล่อทุกคน ซึ่งมันค่อนข้างไกล ถ้าสมมติว่าใคร ใครรีบ
ใครจะมานะ อย่าใส่รองเท้าส้นสูงนะ
ก็ก็ <laughs> ใคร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 รีบก็
ปวดเท้า
วินไหม วินไหมมึง
เจ็ดร้อยเมตรค่ะจากบี
เออ
ที เอส
ใช่เจ็ดร้อยเมตรจาก บี ที เอส ทุกคนก็ก็เนี่ย แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้มีกันแค่สองคนนะคะ เรามีมิวอีกหนึ่งคน เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ให้อีมิวมาทีหลังทุกคนอีกแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมคือคือเราอยากทำสี อ่อน ส่วนไม่ได้อยากทำสีเข้ม
พักผมแล้วผมผมไม่ไหวแล้ว
ถูกไหม เพราะว่าเพราะว่าเราอยากทำสีอ่อน เพราะว่าเพราะไม่เคยทำแต่ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะถามเขาก่อนว่าแบบว่าถ้าผมเราแบบไม่ฟอกอะทำสีอะไรได้บ้าง ใช่ไหมแล้วเธอทำสีอะไร
อยากพับผมอ่ะแต่ไม่อยากทำสีดำอ่ะ
สีเข้มๆถูกไหม
ใช่
เออ นั่นแหละ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยว
น่าจะดุไหมอะ
ไม่หรอก
เป็นคนตาดุอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ เออให้ทุกคนดูว่า before after เป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะใกล้ถึงแล้ว
นี่คือผมของเราสองคนนะคะ โคนดำขึ้นไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน แล้วสีก็แบบไม่แบบด่างๆดำๆไม่ค่อยเสมอกัน แล้วก็สีผมของเราส้มมากๆเลยค่ะทุกคนเห็นใช่ไหมคะ สีผมระดับโคม่าขนาดนี้นะคะ เราก็เลยเลือกที่จะมาทำที่ร้านดีกว่าค่ะ ถ้าเราย้อมเองผมเราจะดำๆด่างๆไปแบบ ไม่แก้ไม่ได้ แล้วคือผมมันส้มมากทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะ แล้วคือร้านเขาจะแบบให้เราเปิดดูก่อนว่าเราอยากได้สีผมไหน แต่อย่างที่เราบอกตอนแรกว่าเราไม่ฟอกนะคะ ซึ่งไม่ฟอกเนี่ยคือมันจะได้สีที่ค่อนข้างน้อยแล้วก็จำกัดมากๆ ถ้าเราอยากได้สีอ่อนถูกปะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำสีอะไร คืออ่ะใบให้ก็ได้ว่าพี่พี่ที่ร้านนะคะ เขาแนะนำสองสีค่ะ ก็คือสีแดงกับสีเขียวทุกคน ทุกคนว่าเราจะทำสีอะไร เปิดสมาชิกคนที่สามนะคะ มาถึงช้าสุดเลย อ่ะ เรามาดูดีกว่าว่าเขาจะทำสีอะไร
จะทำสีส้ม เอาดิ เออสีเขียวโอเค
ทุกคนคงได้ยินไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราทำสีเขียว ซึ่งสีเขียวทุกคนก็คงตกใจเฮ้ยสีเขียวเลยเหรอ จริงๆเราไม่ได้ฟอกนะคะ ทุกคนก็คือมันก็จะออกเป็นน้ำตาลประกายเขียวนะคะ เพราะว่าพื้นผมเราก็สีน้ำตาลอยู่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าสีมันจะออกเป็นยังไง ส่วนเมดานะคะทำสีม่วงเข้มค่ะทุกคน อ่านี่ได้ฟุตเทจมานิดหน่อย ส่วนนี้นะคะก็น้องมิวนะคะกำลังฟอกผมอยู่ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆวินี่ค่ะนี่เราทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน มันก็จะเป็นน้ำตาลแบบ คือตอนแรกมันส้มถูกปะนี่มันไม่ส้มแล้วนะ เฮ้ย สาวฝรั่งคนนี้หัวเริ่มทองแล้วค่ะทุกคน อันนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ นี่เราบอกให้เขาถ่ายมาเขาก็ถ่ายมา เออเลิศนะ ตอนนี้นะคะเราก็ย้อมผมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็ถึงขั้นตอนเป่าผมแล้วก็เซตผมนะคะ ถ้าใครอยากให้เขาทำให้นะคะสองขั้นตอนนี้ก็เสีย สามร้อย บาทเพิ่มขึ้นไปจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็เราถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าเราจะไปแบบไปข้างนอกต่อเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเป่าผมเองเซตผมเองนะคะ ตอนนี้นะคะผมของมิวก็กลายเป็นสีส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากับแกอยู่นะเว้ยเออแต่ว่าแบบตอนนั้นเราเรานั่งเป่าผมอยู่ แล้วก็ไม่เห็นชีนะ แต่เราก็แอบแอบมองแต่ว่าเฮ้ยมันเลิศนะเว้ย สีนี้คือเข้ากับเพื่อนมากจึงโคตร อันนี้นะคะเราก็ทำผมเสร็จก่อนมิวนะคะ แล้วก็มานั่งแบบแอบดูเพื่อนว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างอะชีทูสองนิ้วมาเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอะก็จึ้งอยู่นะน้ำตาลประกายเขียว ก็แบบสวยกว่าที่คิดอีก
คือผมกูเวลาย้อมสีอะไรมันจะติดส้มอยู่แล้วเว้ย
มึงแต่ส้มสวยนะเว้ยดูว่าแบบ
แล้วมันแบบมัน
เมื่อไหร่มึงจะได้ล้างอ่ะ
อีกแป๊บนึงไม่นาน
เออ กูไปรอตรงนั้นนะ
โอเคจะกินอะไรมึงหาร้านเลยนะ
หิวมาก
ตังค์หมดละ
สองพัน รีบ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 เสร็จดิ
เออโอเค
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ย้อมผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนแรกนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้จากรูปข้างล่างที่เราแปะมาเลย ก็จะเป็นผมที่สีอ่อนแล้วก็สีผมไม่สม่ำเสมอมีคนดำขึ้นใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ได้ย้อมผมใหม่ค่ะ เป็นสีม่วงเข้มที่ดูเป็นสาวหวานขึ้นมาเปลี่ยนลุคได้ทันทีเลยค่ะ ส่วนสีผมของเรานะคะ ช่างก็ได้ลดประกายส้มไปเยอะมากๆเลย ผมเราก็จะไม่ไม่ส้มอีกต่อไปแล้วค่ะทุกคนก็รู้สึกว่าเออมันดูสีน้ำตาลที่ถูกต้องค่ะ
ทำสีอะไรคะวันนี้
สีเขียวค่ะ
สีเขียว
สีเขียวแบบน้ำตาลประกายเขียวคือตอนแรกคือผมเราอ่ะมันค่อนข้างส้มใช่ไหมเออค่อนข้างส้มแล้วพอเขาก็เลยปรับสีผมให้เป็นเป็น
อืมใช่ จริง
นะเออเป็นน้ำตาล
อยู่ด้วยกันจริงๆอะไม่ไม่เคยคิดเลยดีว่าผมส้มอะแล้วพอแล้วพอเขาทักอะเออว่าผมส้ม
เออ เออ เออผมส้มมากแล้วคือตอนแบบโดนแดดใช่ป่ะแล้วแบบถ่ายรูปมาคือมันส้มแบบส้มมากเพราะว่าตอนนี้คือแบบไม่ชอบใส่ส้มแหละรู้สึกว่าอยู่ๆไปแล้วมันส้มเออแล้วพอแบบ เออปรับมันก็เป็นน้ำตาลอ่อนที่แบบตอนแรกจากจะ
เฮ้ยแต่สีนี้สวยนะแบบ
อืม
รู้สึกว่าทำแล้วหน้าใบ
ตอนตอนแรกตอนแรกคิดว่าแบบเลือกสีเขียวใช่ปะคิดว่ามันเขียวแบบเขียวเขียวแบบเฮ้ยความรักนางขโมยเชี่ยมันจะเข้ากับเราปะวะเขียวคิดไปคิดมาเฮ้ยออกมาคือก็
อืม ใช่ใช่ เฮ้ยมึงรู้บอกว่ากูตกใจมากตอนที่มึงพิมพ์มาบอกว่ามึงทำสีเขียว
สวยเว้ย ทำสีเขียวคือทุกคนตอนนี้ทุกคนในไลน์แบบตกใจหมดแล้วว่ากูทำสีเขียวคือเพื่อนบอกฮะเขียวมึงทำเขียวเหรอเป็นยังไงอืมเนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะสวย
เขียวเขียว แต่มันสวยนะมันเป็นน้ำตาลเขียวแบบเออเนี่ยประกายเขียว
แบบน้ำตาลอ่อนๆแบบ เขียวประกายเขียวน่าจะออกแดดน่าจะสวยเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เออโอเค
ตอนนี้นะคะเราสามคนก็ย้อมผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สีผมมิวตอนนี้ทำไมมันออกแดงๆ เอ๊ะหรือส้มๆ มันก็อาจจะส้มอมแดง แล้วมันจะเฟดมาส้ม น่าจะประมาณนั้นมั้ง ตอนนี้เขาก็ย้อมคิ้วด้วยนะคะทุกคน อ่ะคือนี่เราก็มาถ่ายรูปกันหน่อยว่า เฮ้ยย้อมผมเสร็จแล้วนะจ๊ะ สวยมากทุกคนสวยมากจริง
อุ้ยมิวหันมาสิ สวยไหมจ๊ะชอบไหม
สวยจ้ะเพราะว่าถ่ายคลิปไว้ให้เธอด้วยนะจ๊ะ
<laughs> แล้วกูหันไปหันบอกมันว่ามึงทำหน้าที่ได้ดีมาก
เออ
โอ้ยหันนะสวยงามเวอร์ย้อมคิ้วด้วยย้อมคิ้ว
ตอนแรกเออย้อมคิ้วด้วย
เออ
ตอนแรกกะจะมาตัดที่นี่ลืมไปว่าเขาไม่ตัดผม
เออเขาไม่มีตัดผมเออกูอยากตัดแต่ไม่มีตัดผม
เออ
มึงคิดดูจากสภาพผมสีแบบอย่างเงี้ยแล้วแล้วแบบ
สวยมาก
แล้วกลับวันที่สิบสาม
ดู คนนี้หัวม่วงนะจ๊ะคนนี้หัวแดง
ดูที่ข้างต้องดูข้างหลังเห็นป้าว่ามันเป็นไฟว่าสวยนะ
เออ สวยเวอร์คนนี้หัวม่วงคนนี้หัวแดง
feel นางร้ายในละคร
หลังข่าว
อันนี้ผมเขียว
เนี่ยหัวหัว
คนนี้ผมเขียว
เอ้ามึงเอาผมไว้ข้างหลังสิหนู
หัวอะไร หัวสีอะไร
นี
หัวเขียวยัง
่สวยงามตามท้องเรื่อง
ไปหมุนมาหน่อย
แล้วคือเราเราทำมาไม่เหมือนกันสักคน
ใช่
ใช่ไหม
ตายแล้ว
นี่
Lookkaewkl ผมเขียว
แต่จริงๆมันไม่ได้เขียวนะทุกคนนี่เราเสร็จกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะไปคาเฟ่ เพื่อที่จะแบบทำหน้าที่ผมที่เพิ่งทำมาเมื่อกี้
ค่ะ
อย่างดีที่สุดเราจะแบบ สะพรึงใช่ไหมแล้วจะถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยทำไมม่วง
อุ้ยถ่ายถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะ ไปกินข้าวกัน
หิวแล้วค่ะ
ใช่จริงๆหิวแล้วอยากไปเลยแต่ว่า
มาก
ใช่
หัวมันจะเหม็น
ไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วย
เออ โอ้แล้วเราก็จะไปกินแบบที่หัวเหม็น
เออแล้วถ้าหัวเหม็นเขาไม่ให้สระ
ว่า เดี๋ยว
เขาไม่ให้สระผม
ผม วันหนึ่งอ้าวตายห่าแล้วเอาไงดี
ของ ของแกวันเดียวเหรอของฉันแบบสองถึงสี่วันเขาไม่ให้สระเพราะว่าสี
เออ ของ
เขาบอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
ม่วง
ของกูเขาบอกว่าเดี๋ยวสีตกนะคะอย่าใส่เสื้อขาวสีผมตก
กี่วัน สิกี่วันอะ
ไม่รู้ วันสองวัน
เดี๋ยวไปซื้อแชมพูลดประกายกัน
เออได้
เออความจริงเขาขายด้วยใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหมเขาเขาบอกกูว่าซื้อไหมคะหกร้อยแปดสิบบาท
อยากใส่ เอาเหรอไม่เห็น
อันนี้เขา
แล้วเขาแล้ว
ก็
แค่เขาแค่แนะนำว่าแบบซื้อที่มันเชื่อมกัน
แต่
สวยนะ
ผมอะกับที่มันปิดไอเนี้ย
เออ
สวยนะชอบไหมชอบไหม
ผมอะ
ชอบ
อันนี้นะคะเราถ้าให้ย้อมแบบทุกสภาพผมพันห้าใช่ไหมแต่ว่าเรา
ใช่แบบไม่ฟอกนะพันห้าพันห้า
เออไม่ฟอกไม่ฟอกพันห้า
ไม่รวมค่าใดค่าเซ็ตนะ
แต่ว่าถ้าไดไดเซ็ตเพิ่มอีกสามร้อยเป็นพันแปด
ใช่
อืมแต่ว่าคนนี้ฟอกเท่าไหร่จ๊ะ
สามพันเก้ารวมทุกอย่างแล้วสามพันเก้า
เออรวมไดกับเซ็ตแล้วด้วย
ใช่ความจริงถ้าย้อมคิ้วด้วยเขาจะต้องจ่ายเพิ่มอีกสองร้อยบาทแต่ว่านี่ไม่ได้แจ้งเขาก่อนเขาก็เลยโอเคงั้นย้อมให้เลยเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว
อืม อืม
ก็เลยย้อมฟรี
เออดี
ดี
เลิศสามพันเก้าคุ้มไหม
คุ้มนะ
ก็คิดว่าเขาเขาทำดี
สวยนะ
เออเพราะว่าผมกูยาวมากเลยนะแบบผมยาวแบบ
มากเลยนะทุกคน เออกลางหลังอะ
ถ้าถ้าไปยอมร้านอื่นอะแบบคิดว่าห้าพัน
ยาวแล้วแบบ
จริง
อันนี้ใช่แท็กซี่ไหม
อุ้ย
อันนี้เราก็จะพามาดู behind the scene นะคะ อันนี้นะคะ ก็ต้องรอเพื่อนถ่ายไปค่ะ อืม เช็ครูปด้วยได้ไหม มัน หิวมากเลยเมื่อไหรจะได้กิน อยากกินแล้ว แต่รอเพื่อนๆถ่ายรูป
คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราทำสีผมมาประมาณนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปทำตามกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย